โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ก็มาเจอกันในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับพิเศษตลอดละครับก็พักไป2วันนะครับไม่มีคลิปออกมากันเลยให้ดูกันเลยนะครับไม่ใช่เลยครับไม่ได้หายไปไหนครับแต่เพียงแต่ว่า คือผมเนี่ยข้อเสียของผมคือผมจะไปลายใหม่ไปเรื่อยๆแล้วไม่เคยกลับไปซ้อมลายเก่าเลยว่างั้นนะครับผมเนาะทีนี้ผมก็เลยพักไปซ้อมลายทางของคุณพ่อบุญมาเขาวงนะครับลำเพลินทางพ่อบุญมาเขาวงซึ่งทำมาได้ถึงตอนที่3แล้วนะครับยังไม่ขึ้นตอนที่4นะครับก็เลยกลับไปซ้อมดูแล้วก็แกะเพิ่มนะครับเพราะว่า คือตั้งแต่ท่อนนั้นมาจะไม่มีใครมาแนะนำเป็นตัวโน้ตออกมาผมต้องไปฟังแล้วก็มาแกะเพิ่มนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะยังไม่ได้มาแนะนำลายลำเพลินของทางพ่อบุญมานะครับผมแต่ว่าจะมาแนะนำลายเกริ่นสั้นๆนะครับยอดนิยมเลยนะครับยอดนิยมเรียกว่าเคยได้ฟังกันมาตั้งแต่เราเป็นเด็กเลยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลยนะฟังเลยครับผมสั้นๆนะครับแต่ว่ายอดนิยมนะครับผม แค่นี้ครับแค่นี้ครับวันนี้นะครับแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันนะครับผมมีทั้งหมด5ท่อนนะครับ5ท่อนหลักๆนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกนะครับก็คือเพลงนี้ จะค่อนข้างได้กรอปิกเยอะคลิปที่แล้วนะครับก็จะสอนกรอปิกไว้เยอะนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการกรอปิกเพิ่มมาอีกนะครับเพิ่มมาอีกนะครับบางท่านอาจจะไม่ถนัดในแบบที่ผมสอนไปนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะลองบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือใช้แบบนี้เลย คล้ายๆกำมือนี่แหละครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับงอนิ้วไว้แบบนี้นะครับนิ้วชี้แบบนี้นะครับงอแบบนี้นะครับแล้ววางปิกไว้ตรงข้อต่อของนิ้วชี้ข้อแรกนี่แหละครับผมข้อนี้แหละครับป๊อกวางลงไปแล้วก็กำลงไปจะเป็นแบบนี้ครับแบบนี้เลยครับออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับผม นี่ครับแบบนี้ครับแบบนี้จะกรอง่ายนะครับแต่แล้วแต่สรีระของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ย แบบนี้จะกรอง่ายครับ อย่างนี้เลยครับผม นี่คือผมไม่ได้ต่อแอมแล้วนะครับ จะกรอง่ายเลยครับ ลองดูนะครับผมลองดูนะ ถ้าใครไม่ถนัดในแบบที่ผมแนะนำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับก็ลองมาใช้วิธีนี้ดูนะครับ ข้อนิ้วชี้ข้อแรกครับผมกำลงไปครับแค่นี้ครับออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ด้านดีก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มือก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับแบบนี้เลยนะครับโอเค ทีนี้เรามาดูโน้ตกันครับมีอยู่ทั้งหมด5ท่อนนะครับผมท่อนเกริ่นยอดนิยมนะครับผม เอางี้ครับเดี๋ยวผมจะลองโน้ตให้ฟังตั้งแต่ท่อนที่1ถึงท่อนที่5เลยนะครับผมจนจบนะครับเนาะเริ่มเลยครับ ลา โดซอนโดลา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 ซอนมีเรมี ลามีซอนมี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 ซอน ลามีซอนเรมีโดเรโดลาเรโดเรโดลาเรโดเรโดลาซอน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  ลา แบบนี้ครับ โน้ตก็ไม่ยากนะครับจะยากตรงมันได้กรอปิกเยอะครับผมซึ่งบางคนนี่คิดหนักเลยนะครับ เริ่มท่อนที่1กันเลยครับ ลาเป็นเสียงกลางนะครับผมเป็นเสียงกลางนะครับจะอยู่สายที่1นะครับช่องที่4นะครับตรงนี้นะครับผม ส่วนโดมีจุดข้างบนนะครับหมายถึงเสียงสูงนะครับเป็นโดช่องที่6ตรงนี้นะครับผมสาย1ตรงนี้นะครับ1 1 2 3 4 5 6ช่องที่6นะครับ ซอนก็สาย1ช่องที่3เป็นเสียงกลางไม่มีสัญลักษณ์ใดๆนะครับหมายถึงเสียงกลางสาย1ตรงนี้ ก็มีแค่นี้ครับโน้ตครับท่อนที่1นะครับเริ่มจากกรอปิกตรงโน้ตตัวลานะครับตัวแรกนะครับคือกรอไปตามสมควรนะครับเพราะว่าท่อนเกริ่นส่วนใหญ่จะไม่มีจังหวะให้นะครับก็คือคล่อมจังหวะก็ไม่เป็นไรว่างั้นเรากรอไปตามอารมณ์ว่าเห็นสมควรนะครับเห็นสมควรบ่แม่นว่า โอ้ยยาวข้างยาวเนี่ยคนกระเบือนะครับก็เอาพอดีพอดีให้มัน สมดุลกัน balance กันนะครับเนาะแต่ละโน้ตนะครับผมประมาณนี้ ลา โดซอนโดลาโดซอนโดลา โดซอนโดลานะครับถ้าใครถนัดใช้นิ้วก้อยแล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับจะง่ายขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับโดซอนโดลาโดซอนโดลาโดซอนโดลา แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ผมก็ <coughs> อย่างผมเนี่ยผมก็ถนัดนิ้วนางอยู่นะยังไม่ได้เก่งนะครับผมก็ยังไม่ชินกับนิ้วก้อยเท่าไหร่ผมก็ใช้นิ้วนางมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็ทำได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายประมาณนี้ ใช้นิ้วนางนะครับโดซอนซอนก็นิ้วชี้นะครับโดซอนโดลาโดซอนโดลาแบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่1นะครับ ลา โดซอนโดลาโดซอนโดลา วิกนี่แล้วแต่เรานะครับแบบไหนเพราะก็แบบนั้นนะครับจะขึ้นลงหรือว่าลงอย่างเดียวก็ได้นะครับท่อนแรกนะครับผมเอาใหม่นะครับลา โดซอนโดลาโดซอนโดลา อีกรอบครับ โอเคครับ ต่อไปท่อนที่2ครับผม ก็โดซอนโดลาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า โดซอนโดลา4ตัวโน้ตนะครับ เล่น3รอบนะครับผมเล่น3รอบนะครับอาจจะเร็วขึ้นมานะครับทีนี้จากท่อนที่1จะเป็นโดซอนโดลาโดซอนโดลา คือห้องละ2ตัวโน้ตใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะเป็น ห้องละ4ตัวโน้ตนะครับผมก็จะเป็นโดซอนโดลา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 แบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ใช้ดีดขึ้นดีดลงนะครับผมดีดขึ้นดีดลงนะครับ3รอบนะครับเอาใหม่นะครับห้องละ4ตัวโน้ตนะครับผม แบบนี้ครับผม ทีนี้ลองเล่นท่อนที่1ต่อด้วยท่อนที่2เลยนะครับผม เอาใหม่ครับท่อนที่1ท่อนที่2นะครับ โอเค ต่อไปท่อนที่3นะครับผมท่อนที่3ซอนมีเลมี ละมีซอนมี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  ก็คือซอนมีเลมีนะครับเป็นเสียงกลางนะครับไม่มีจุดไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือเสียงกลางจะเป็นสายหนึ่งนะครับซอนก็คือสายหนึ่งช่องที่3ตรงนี้นะครับซอน มีเลมี มีคือสายหนึ่งสายเปล่านะครับไม่ต้องกดตรงไหนนะครับ ส่วนเลนะครับเป็นเสียงกลางแต่ว่าอยู่สายที่2นะครับ ตรงนี้นะครับผมเล มี แล้วก็ลามีซอนมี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 5ครั้งนะครับ ลามีซอนมีที่ขีดเส้นใต้นะครับเล่นแบบนี้5รอบนะครับเล่น5รอบนะครับเอาใหม่นะครับ ซอนมีเลมี ลามีซอนมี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 5ครั้งนะครับผมเอาใหม่นะครับ ต่อไปท่อนที่4ครับ ซอน ลามีซอน เลมีโด แบบนี้นะครับซอนตัวนี้นะครับกรอปิกนะครับผมซอน ลามี ในวงเล็บนะครับมีซอนก็คือดีดมี ครั้งเดียวนะครับแล้วตบมาที่ซอนแบบนี้นะครับมีซอน มีซอนมีซอนแบบนี้นะครับครั้งเดียวนะครับ ดีดมีสายเปล่าแล้วก็ตบมาที่ซอนนะครับผม มีซอนเอาใหม่ครับท่อนที่สี่ ซอน ลามีซอน เลมีโด ดีดลงขึ้นลงนะครับเลมีโด เลมีโด เอาใหม่ครับซอน ลามีซอนเลมีโด อีกรอบครับ โอเคครับ ต่อไปท่อนที่5นะครับผมโน้ตว่าอย่างนี้นะครับ เลโดลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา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 แบบนี้นะครับเนาะเอาเราเล่นให้ฟังก่อนนะครับ เลโดลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา ทีนี้การดีดก็สำคัญนะครับการดีดขึ้นดีดลงนะครับสำคัญนะครับผมให้ดีดแบบนี้นะครับไม่งั้นจะดีดไม่ทันนะครับเวลาเราเล่นเร็วๆเนี่ยคือ นิ้วมันติพันกันครับมือสิพันกันนะครับเนาะก็คือให้ดีดประมาณนี้นะครับ เลโดลาบรรทัดที่1นะครับ ดีดลงนะครับ เลดีดลงโดดีดขึ้นนะครับ ลาดีดลง แบบนี้นะครับเลโดลานะครับผมแบบนี้นะครับเลโดลา เลโดลา เลโดลา ทีนี้เลโดนะครับ ให้ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับลงแล้วก็ขึ้นนะครับ เลโดแบบนี้นะครับ เลโดลาเลโด เอาใหม่นะครับเลโดลาเลโด นี่นะครับ เลโดลาเลโด ลองเร็วๆนะครับ แบบนี้นะ บรรทัดที่2นะครับแล้วก็เลโดลาดีดเหมือนเดิมครับเลโดลา ซอน5ครั้งดีดลงอย่างเดียวเลยนะครับซอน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  แล้วก็กรอปิก จบที่ลาสาย1ช่องที่4นะครับลาเสียงกลาง ลา แบบนี้ครับผม โอเคครับทีนี้ ทบทวนตั้งแต่1ถึง5นะครับ1ถึง5ดูนะครับว่า ผมจะดีแบบไหนนะครับผมประมาณนั้นเนาะคือถ้าให้บอกย่อยๆช้าๆอย่างเงี้ยบางที จะของกันลงเองที่กันนะครับเดี๋ยวเมืองอีกรอบนะครับว่าผิดพลาดบอที่บอกไปนะครับเนาะว่าถูกต้องไหมเอาใหม่นะครับเริ่มจากท่อนที่1นะครับ ลา โดซอนโดลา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 ซอนมีเลมี ลามีซอนมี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 ซอน ลามีซอน เลมีโดเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา เอาใหม่ครับดูกันจะๆเลยครับผม นิ้วชี้นะครับเริ่มนิ้วชี้นะครับ อีกรอบครับ โอเคครับ โอเค ก็จบไปนะครับจบไปนะครับผมสำหรับลายเกริ่นยอดนิยมนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามหามา ให้ได้เล่นกันได้ฝึกกันเยอะๆนะครับผมก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยคิดว่านะครับจะเอาลายลำเพลินทางของอาจารย์บุญมาเขาวงให้จบนะครับคือมันคาใจนะครับเนาะจะได้จบๆนะครับคือพอจบผมก็จะได้ไปหาลายอื่นลายใหม่มาเพิ่มนะครับประมาณนั้นนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 6 ตอนนะครับตอนนี้ถึงตอนที่ 3 แล้วนะครับทางลายลำเพลินของอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับผม ทีนี้เราก็จะได้มาฝึกพวกลายที่มันแบบอาจจะเป็นพวกลายเซิ้งบั้งไฟเซิ้งบั้งไฟนี่กำลังแกะอยู่นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ฟังไม่มีเวลาไปแกะต่อนะครับผมเอาลองฟังดูนะครับ ลายเซิ้งบั้งไฟนะครับ ยังแกะไม่จบนะครับผมยังรวบรวมโน้ตไม่เสร็จนะครับผม เพราะเป็นกระใสนะครับเนาะ ยังบ่จบครับยังบ่จบเอาไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะ ก็นี่ก็จะมืดเหมือนเดิมแล้วครับผม ทำคลิปทีไรก็ครับตั้งแต่เช้าจนค่ำแล้วครับก็รอจังหวะนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะอาจจะเป็นลายลำเพลินของอาจารย์บุญมานะครับผมโอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผม